ตุ้ยคนสุดท้าย เพราะว่ารู้ว่าจะต้องพูดนานหรือเปล่า
วันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะ ในการที่ฝนตกแล้วก็ลดเสียงทำให้เรานั้น มีความตั้งใจมีความมุมานะที่อยากจะมาแสวงหาพระเจ้าในเวลาที่เรามีอุปสรรคเราก็จะใช้ความเชื่อทั้งหมดอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อเรานั้นจะได้มาแสวงหาพระเจ้าในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคำพยานในวันนี้ แล้วก็ส่วนของตัวเองที่จะขอบคุณพระเจ้าก็คือขอบคุณพระเจ้าที่ เหมือนวันนี้เราได้รับการสัมผัส เหมือนว่าเราได้ไปอยู่ในการที่พระเจ้านั้นถูกตรึง บนไม้กางเขนเหมือนเราได้ไปอยู่ในจุดนั้น มันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่พระองค์นั้นมาทำก็ทำคุณให้เรามันยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่มีใครจะทำอย่างนั้นได้ ไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ไม่มีใครจะเปรียบเทียบพระองค์ได้ แล้วก็ มันเหมือนว่า เราได้ยิน ในใจเราบอกว่าพระเจ้านั้นที่รักเราที่สุด เข้าใจเราที่สุด แล้วก็ ให้เราวางใจในพระเจ้าแล้วก็พึ่งพาพระเจ้ามากขึ้นแสวงหาพระเจ้า เหมือนว่า คุณต้องให้ทุกสิ่งกับพระเจ้า แล้วคุณจะได้สิ่งนั้นกลับคืนมาแบบ ไม่มีวันหมด วันนี้มันทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากเป็นคนคนนั้น ที่จะ ยอมพระองค์ทุกอย่างเราแบบกลับใจใหม่แล้วก็ มอบทุกสิ่งให้กับพระเจ้าแบบ ไม่ลังเลแล้วก็ไม่มีคำว่า ลังเล วันนี้จึงเหมือนมีพลังใจว่า เราได้ไปอยู่ในจุดนั้นเหมือนพระเจ้าบอกเราว่า สิ่งที่พระเจ้านั้นมาตายไถ่บาปให้เราได้มีชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์นั้น มันเป็นสิ่งที่เรานั้นควรจะแสวงหาแล้วก็ควรจะมีหัวใจขอบคุณแล้วก็รักเทิดทูนพระองค์แต่เพียงคนเดียวไม่เป็นลูกที่ ไม่เชื่อฟังแล้วก็ไม่เป็นลูกที่ นอกคอก <laughs> อยากจะขอบคุณพระเจ้าในเรื่องนี้ ก็ขอบคุณพระเจ้า
อาเมน ขอบคุณพระเจ้าพี่น้อง รู้ไหมสิ่งที่น้องตุ้ยได้สัมผัสเนี่ย มันเป็นยิ่งกว่าเงินและทอง พี่น้องรู้ไหมว่า การที่เราได้รับรู้ได้สัมผัสได้เข้าใจได้เข้าถึงความจริงที่ยิ่งใหญ่สูงสุดเนี่ยมันยิ่งกว่าการที่เรามีเงินทั้งโลกเลย เงินทั้งโลกหรือทรัพย์สมบัติทั้งโลกก็ไม่เทียบเท่าได้ จำได้ไหมที่นางเคยหนุนใจว่า แผ่นดินสวรรค์ซึ่งก็คือการได้มารู้จักพระเยซูผู้เป็นเจ้าของสวรรค์ผู้เป็นทางไปสวรรค์ผู้มาตายในบาปแล้วฟื้นจากตายผู้มาหลั่งโลหิตลบบาปให้เราเพื่อให้เราเป็นลูกของพระเจ้าและได้ไปสวรรค์ สิ่งนี้ความรู้นี้ความจริงนี้ ซึ่งก็คือแผ่นดินสวรรค์นั่นแหละคือถ้าเรารู้เราเชื่อเรารับเอาก็คือแผ่นดินสวรรค์เป็นของเรา นางเคยสอนมาหลายครั้งแล้วในพระวจนะ ทบทวนไม่ได้อ่านแต่ว่าจะบอกพระเจ้าบอกว่าแผ่นดินสวรรค์ ก็คือการได้มาเชื่อพระเยซูจริงๆได้ถูกจดชื่อไว้ในสวรรค์เนี่ย เป็นเหมือนกับขุมทรัพย์ในทุ่งนา ขุมทรัพย์ขุมมหาสมบัติเลยนะพี่น้องคำว่าขุมทรัพย์เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันใหญ่แค่ไหนมันมีอะไรบ้างแต่มันเป็นขุมทรัพย์อ่ะ มันเป็นขุมทรัพย์ในทุ่งนา ซึ่งคนคนหนึ่ง พอได้ไปเจอขุมทรัพย์นั้นแล้ว แอบซ่อนไว้ ก็แอบซ่อนไว้ซ่อนไว้คำว่าแอบซ่อนไว้คือปกป้องไว้อย่างมันหายอย่างคนก็มาขโมยไปก็เลยต้องเสื่องไว้
อ่า
เสื่องไว้แบบเห็นแล้วก็มีความรู้สึกว่ากูอยากมันหายกูอยากคนเอาไปเห็นจังไดแล้วมันจะเป็นของกู ก็เอาแนวมาซ่อนมาปกไว้ ในขณะที่ปกป้องไว้เนี่ยก็ ไปขายทุกอย่างที่เป็นของตัวเองหมายถึง มันเป็นขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้ในนาของคนอื่นนะไม่ใช่นาของเรานะ แล้วเราก็ซ่อนไว้ เหมือนใครอ่ะเหมือนน้องเหมือนพี่จุ๋มเนี่ย ไปขุดกับปูหน้าน้องตุ้ย ไปผ่อขุมทรัพย์ป๊าดแต่เป็นนาน้องตุ้ยเด้ เอาละว่า ย่านคนเห็นย่านน้องตุ้ยเห็นนั่นเด้ เสื่องไว้เอาหญ้ามาโปกไว้มันบอก
ทำลายหลักฐาน
แล้วพี่จุ๋มกลับบ้านไป
อ่า
มีหน้าจักทงจักทงมีควายมีงัวมีบาทขายหมดเลย
อืม
ขายแล้วก็เอาไปซื้อหน้าน้องตุ้ย ทำไมต้องขายหมดเพราะว่ากลัวน้องตุ้ย คือกลัวว่าน้องตุ้ยจะบอกว่าบ่ขายก็เลยต้องให้ได้เงินเยอะที่สุดอ่ะถึงไปถามน้องตุ้ยว่าน้องตุ้ยคอยซื้อหน้าเจ้าได้บ่ คือน้องตุ้ยอาจจะมีหน้าอยู่บ่กี่ไร่
อืม
แต่ว่าน้องตุ้ยเอื้อยมากหน้าเจ้าเด้อเอื้อยสิให้ราคาหลายกว่าเจ้าประเมินอีกต่างหาก เข้าใจบ่
อยากได้อยากได้
คืออยากได้หน้าแห้งไงแต่จริงๆไม่ได้อยากได้นานะ
อ่า
อยากได้ขุมทรัพย์ต่างหาก
อืม
ก็เลยไปขายทุกอย่างมาแล้วก็ไปซื้อนาน้องตุ้ย
อืม
เมื่อน้องตุ้ยขายให้อ่ะนามันก็เป็นของพี่แล้วใช่ไหม
อืม
นานั้นก็เป็นของพี่แล้วเอาละวะมันหน้าของกูแล้วกูก็สิล้อมรั้วไว้ซะละแม่นบ่แล้วก็ขุด
เออ
หาขุมสมบัติมันมีเยอะมาก ขุมทรัพย์นะมันมีเยอะกว่า ราคาที่นาน้องตุ้ย
อืม
มีเยอะกว่าราคาที่พี่ไปขายของพี่มานะเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ
อืม
ทรัพย์ในนั้นน่ะมันมีมูลค่าเยอะกว่านั้นก็เหมือนน้องตุ้ยบอกอ่ะ
อืม
เมื่อเรา เมื่อเรารู้ความจริงว่าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้เป็นเจ้าของสวรรค์เนี่ย มาตายไถ่บาปให้เราด้วยความรักอ่ะแล้วไถ่เราออกมาจากนรกแล้วอ่ะแล้วก็แลกเปลี่ยนเอาทุกสิ่งที่เราจำเป็นและต้องการในโลกนี้และที่ทุกสิ่งที่เราจำเป็นและต้องการในสวรรค์นิรันดร์ให้เราเรียบร้อยแล้วอ่ะ นับแล้วเรื่องอะไรเราจะแบบไม่กอดไว้กอดพระเยซูไว้ใช่ไหมต่อให้ต้องจ่ายราคาเยอะเท่าไหร่ก็ต้องเอาพระเยซูไว้ก่อนล่ะ การที่บอกว่าไปขายทุกอย่างไว้เพื่อมาซื้อนา ก็คือเหมือนเราน่ะ เหมือนในพระคัมภีร์ที่นางสอนอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ จง ถวายตัวใช่ไหม ถวายตัวคือให้ชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยมอบให้กับพระเยซูเลย ทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ แล้วแม้แต่ทรัพย์สมบัติที่น้อยๆของเราเนี่ยก็เหมือนกับ เราเนี่ยมีทรัพย์สมบัติไม่กี่อย่างเองหรอกร่างกายก็เนี่ย ใช่ไหมแต่เมื่อเราบอกว่าพระเจ้าลูกก็มีอยู่แค่นี้ร่างกายเราเนี่ยเอาไปเผาเนี่ย ได้ขวดโหลหนึ่งใช่ไหม เอาไปขายกับโบได้กี่บาทเขาบ่ซื้อจ่อยแม่นบ่
เออ
แม่นบ่
แม่
มันบ่มีราคาหยังเด้แม่นบ่ แต่พระเยซูบอกว่า ตอนที่เจ้าไม่ตายเนี่ยเจ้าถวายร่างกายให้เราถวายจิตใจจิตวิญญาณแล้วก็ทรัพย์สมบัติให้เรา
อืม
ทรัพย์สมบัติบางคนก็อาจจะมีเยอะกว่าคนอื่นเนาะแต่ว่าเมื่อเทียบกับมหาสมบัติของพระเยซูอ่ะมันน้อยมากแต่พระเยซูบอกว่าถ้าเจ้าอ่ะถวายทุกสิ่งให้เราอ่ะ เราเนี่ยจะคืนให้เจ้าก็คือขุมทรัพย์นั่นแหละพี่น้อง ขุมทรัพย์ก็คือความดีงามของพระเจ้าพระพรในโลกนี้ที่พระองค์จะให้เราทั้งสันติสุขความรักความชื่นชมยินดีแม้แต่เงินทองการที่เราจะมีกินมีใช้ พระองค์ให้เรามากกว่าให้พระองค์
อืม
เข้าใจไหมคะ พระองค์นะให้เราคืนมากกว่าเราให้พระองค์อยู่แล้วขนาดเรายังไม่ได้ให้พระองค์เลยอ่ะพระองค์ยังให้เราก่อนแล้ว ให้อะไรล่ะให้ชีวิตไงคะใช่ไหมให้ชีวิตพระองค์อ่ะพระองค์เรานะไม่เคยให้อะไรพระเจ้ามากกว่าพระองค์ให้เรา
อืม ดี อืม
เราให้พระองค์แค่กระจิ๊ดเดียวแค่นั้นเองแต่พระองค์ก็ปรารถนาที่จะเอาจากเรานะความหมายพระองค์ไม่ได้มาคั้นคอเราเอาดิพระองค์ก็ดูว่ามันจะสมัครใจใครจะสมัครใจให้เราใช่ไหมคะก็เหมือนน้องตุ้ยเขามีหัวใจสมัครใจเขาก็ร้องไห้นะ ประสบการณ์นี้ ใครอยากได้ยกมือขึ้น พระเจ้าบอกว่าถ้าเราปรารถนาที่จะได้เราก็จะได้
แม่
นางก็เคยมีแบบนี้ชนิดที่ว่าร้องไห้สะอึกสะอื้น แบบจนสั่นสั่นจนพูดอ่านพระคัมภีร์ไม่ออกอ่ะมือคือ คำพี่น้องเคยได้ยินไหมคำว่าร้องไห้จนใจจะขาด แบบนั้นเลยเราไม่เคยเป็นกับมนุษย์แต่เราเป็นกับพระเยซู เพราะว่าในจิตวิญญาณเหมือนเมื่อกี้นะเชื่อว่าน้องตุ้ยก็เหมือนพระวิญญาณบริสุทธิ์นำจิตวิญญาณของน้องตุ้ยกลับเข้าไป ย้อนกลับไปเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว คือในพระเจ้าไม่มีคำว่าเวลา พระเจ้าอยู่เหนือกาลเวลา เพราะฉะนั้นเวลานี้เรานั่งอยู่เนี่ย แม้ว่าในทางมนุษย์เวลานั้นจะผ่านมาเกือบ 2,000 ปีที่พระเยซูตายอะนะ แต่ในฝ่ายจิตวิญญาณไม่มีคำว่าเวลา พระเจ้าสามารถนำจิตวิญญาณของมนุษย์เนี่ยกลับไปเหมือนเสมือนว่าเขาเองนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าใครได้รับประสบการณ์นี้ เราจะรักพระเจ้าอันดับหนึ่ง ความเชื่อของเราจะไม่สั่นคลอน จะไม่ขึ้นอยู่กับอะไรทั้งนั้น ต่อให้ความตายก็ไม่สามารถมาพรากความเชื่อเราที่มีต่อพระเยซูได้ โอเคไหมคะ
อาเมน
นี่คือนางถึงบอกว่าสิ่งนี้แหละสำคัญที่สุด สำคัญกว่าเงินกว่าทอง เพราะว่าเงินและทองเนี่ยบางทีมันซื้อสวรรค์ไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ความเชื่อในพระเยซูต่างหากที่เข้าสวรรค์ที่ซื้อสวรรค์ได้
อาเมน
จริงๆเราไม่ได้ซื้อแต่นางเปรียบเทียบให้เห็นว่าคุณมีเงินทั้งโลกมารวมกันคุณซื้อ ที่จะเข้าสวรรค์ไม่ได้เลยเด็
อาเมน
แต่ความเชื่อในพระเยซูเท่านั้นที่จะเข้าสวรรค์ได้นะคะ วันนี้นางจะแบ่งปันสิ่งที่ ยิ่งใหญ่และสำคัญมาก ให้ทุกคนตั้งใจฟังนะคะ ให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน พี่น้องขอนะ นางขอให้ทุกคนมาอธิษฐานตอนนี้เลย พระเจ้า พระองค์บอกว่า ความเชื่อทำให้เรารอด ความเชื่อเป็นยิ่งกว่าทองคำคนชอบธรรมก็คือคนที่จะได้ไปสวรรค์ เริ่มต้นก็ความเชื่อ ดำเนินในระหว่างทางก็ต้องเชื่อเชื่อเชื่อไปเรื่อยๆและวินาทีสุดท้าย ก็ต้องเชื่อ คือพระองค์ให้เราเชื่อพระองค์จนวินาทีสุดท้ายเราถึงจะรักษาความเชื่อและความรอดไว้เพราะว่าความรอดมาจากความเชื่อในความจริง ที่พระเยซูทรงทำให้เราแล้วพระเจ้าลูกอธิษฐานที่ทุกคนที่นี่ จะมีประสบการณ์ เหมือนกับที่ลูกกับน้องตุ้ยได้มีประสบการณ์หรือมากกว่านั้นซะอีกที่ความเชื่อของเขาจะไม่สั่นคลอนด้วย อะไรทั้งนั้นจะไม่มีอะไรมาทำให้เขาเลิกเชื่อได้แม้แต่ความตาย พระเจ้า ลูกอธิษฐานที่คริสตจักรแห่งนี้ทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ จะมีประสบการณ์กับพระเจ้าแล้วเชื่อพระองค์จนสุดใจ ยืนหยัด ในความเชื่อแบบไม่กลัวความตายลูกอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
อาเมน ปรบมือขอบคุณพระเจ้านะคะ